ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอโอกาสแสดงธรรมในช่วงค่ำครับ ในวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ในวันนี้ก็เป็นธรรมะนะยามค่ำคืน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ติด เตรียมงานกันนะงานกฐิน แล้วก็เป็นเทป ในการสัก 2-3 วัน นี่วันนี้ก็กลับมากิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม นะหมดงานนะอะไรผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย นะเงียบกริบเลย ในวันงานเนี่ยใครมาช่วยเตรียมแต่เช้าก็จะเห็น นะบางทีมากันก่อนเนี่ย งานวันที่ 20 นะ 19 ก็มาช่วยกัน นะเสร็จงานแล้วนะเคลียร์งานปุ๊บนะเย็นไปกลับสู่สภาพเดิม นะเห็นความไม่เที่ยงนะแปรเปลี่ยนกันอยู่ตลอด แต่ละวันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิมเลยนะโยม นะแม้ว่าวิถีชีวิต มันจะเหมือนเดิม นะเราทำอะไรซ้ำๆให้มันเป็นกิจวัตรเนี่ย เรียกว่าถ้ามันอยู่ในวิธีการปฏิบัติเนี่ย ก็เรียกว่าปัญญามันพัฒนาขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าทำอะไรเหมือนเดิมให้เหตุเหมือนเดิมได้ผลเหมือนเดิม นั่นมันก็ไม่ใช่ นะใครอยู่ห่างไกลจากกิเลส ได้ในทุกๆวันเนี่ยลองคิดดูว่า จิตใจมันจะสงบร่มเย็นกันขนาดไหน ก็ด้วยความสงบร่มเย็นเนี่ยแหละนะ มันเป็นเหตุเกิดเนี่ยให้ปัญญามันสังเกตได้ นะมันจัดการกิเลสได้เฉียบคมขึ้น ก็อยู่กับความสงบไว้ให้มาก ในการได้มาฟังธรรมปฏิบัติธรรม นั่นก็เรียกว่ามันก็ค่อยๆนำตัวนำกายนำใจ นำมาให้อยู่กับธรรมะมากขึ้นในทุกๆวันเนี่ย จริงๆไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ เอาแค่ว่า นึกดูว่าได้ว่าถ้าอย่างอาตมาเองเนี่ย คือถ้า ไปย้อนดูเด็กๆเนี่ยมันก็คงคิดไม่ถึงหรอกกันว่าอ้าวมันจะมีโอกาสออกบวชนะ เรียกว่าวิถีชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกนะเราก็ไม่รู้หรอก แต่เห็นปัจจัยนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญ เอาแค่ว่าเกิดมารู้จักพระพุทธศาสนาเนี่ย มันก็เรียกว่าอานิสงส์มากแล้ว มันรู้นะเรื่องบาปบุญเรื่องคุณเรื่องโทษ อะไรถูกอะไรผิดอะไรทำแล้ว นะแรกๆถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยกลัวกันนะนรก เนี่ยกฎแห่งกรรมเนี่ยกลัวกันเลยนะ นะมันก็เป็นเรื่องเป็นราวนะให้เหมือนว่าเป็นบทเรียน และกันเนี่ยก็ลองนึกดูว่า บางคนนะเขาก็ได้ยินได้ฟังกันเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละ กฎแห่งกรรมทำแบบนู้นได้ผลไม่ดี ทำดีก็ได้ผลดีบ้าง แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะเขาจะเรียกว่าได้ยินได้ฟังแล้วนะนำมาปฏิบัติ แล้วมันก็น้อยอยู่นะมันไม่ใช่ทุกคน เอาแค่ว่าเหตุปัจจัยมันส่งมาถึงปัจจุบันเนี่ย คือเราเองก็ควรปลื้มใจนะ ทุกๆคนนะ หรือว่าเหตุปัจจัยอะไรก็ไม่รู้ละแต่อย่างน้อยมาอยู่ตรงนี้ ในวันนี้ก็ทุ่มหนึ่งทุ่มกับอีก 5-6 นาที แต่ได้ยินได้ฟังธรรมไปเนี่ย เขาเรียกว่ามันก็ห่างไกลนะจากเรื่อง ของความทุกข์กันได้มาก ในช่วงเวลานี้นะมันแทบไม่มีใครเข้ามาพากเราออกไปได้เลยนะให้ไปเจอกับความทุกข์เนี่ย แต่ถ้าแค่กลับมาอยู่กับเนื้ออยู่กับตัว ทำความรู้สึกตัวกันอยู่เรื่อยๆฟังธรรมไป ก็พิจารณาธรรมกันไป ก็เรียกว่าทุกวินาทีนะมันก็ไกลกันจากความทุกข์เนี่ยแหละไกลจากกิเลส นะถ้ามันปฏิบัติในรูปแบบได้ดีนะมันก็ตั้งหลักได้ดีนะกิเลสมันก็ไม่ได้ช่อง นะซึ่งมันสำรวมกันได้แบบนี้ต่อเนื่องทั้งวันนะลองนึกดูว่า กิเลสเนี่ยมันจะไปผุดมันจะไปโผล่กันตรงไหน ก็เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8นะ ใช้ชีวิตให้มันชอบประกอบด้วยธรรมนะมันก็ไกลจากกิเลส โดยธรรมชาติ นะถ้าอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ต้องไปคอยไล่ดับอะไรไหมเนี่ย แต่ถามดูว่ามีใครฟังธรรมแล้วมันมีอารมณ์ไหมโกรธ นะมันไม่มีนะอย่ามาโกรธคนแสดงธรรมนะไม่ดี มันก็ไม่ค่อยดีนะส่วนใหญ่ก็ธรรมดานะโยมถ้าเรื่องมัน แค่ว่ามันไม่มีเหตุกระตุ้นเนี่ย เราจะเห็นนะว่า เหตุปัจจัยมันดับไปเนี่ยมันเงียบไปเลย นะในเรื่องที่มันจะกระตุ้นเรื่องความโลภความโกรธความหลง ก็ลองนึกดูว่าถ้ามันขยายสเกลเนี่ย ไปได้ทุกช่วงเวลานะ ทำงานไปเนี่ย มีกิจมีหน้าที่ ก็อุทิศนะเพื่อการทำงานไปทำไปด้วยหัวจิตหัวใจ ทำเพื่อผู้อื่นไปนะใจก็ไม่ได้คาดหวังเอาอะไร หน้าที่เขาว่าอย่างไรแล้วก็ตามหน้าที่ทำเพื่อครอบครัว นะทำเป็นงานจิตอาสาก็ดีเนี่ยจะเห็นว่า นะกายมันก็เหนื่อยไปของมันนะทำธรรมดาแต่บางทีเนี่ย มันมีอารมณ์สมาธิมันหล่อเลี้ยงอยู่ในจิตใจ มันก็ทำได้เรื่อยๆนะ กายเหนื่อยไหมก็เหนื่อยกายร้อนไหมมันก็ร้อนธรรมดาแต่อะไรกับมันไปละ จะร้อนจะเย็นบางทีนะทำไปเพลินๆเอารู้ตัวอีกทีไปเหนื่อยกันนะตอน ว่าตอนเสร็จงานนะ แล้วก็ธรรมดานะใจมันมีสมาธินะเรียกว่ามันก็เป็น เรียกว่าการปฏิบัติโดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้นนะใจไม่ได้ดำริ ความเป็นตัวตนนะขึ้นมา ก็ทำไปกลายเป็นว่าสักแต่ว่าทำก็ทำไป มีกิจหน้าที่อะไรก็ทำนะเราก็เรียนรู้กันแบบนี้ นะห่างอยู่ให้ห่างไกลจากกิเลสไว้นะมันก็อยู่ในธรรมโดยธรรมชาติ นะเราก็ ใช้เวลาทุกวันเนี่ยแหละ ค่อยๆขยายสเกลดู นะเช้า 7 โมงเช้าใครมีโอกาส มาทำบุญใส่บาตรฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะเพิ่มเวลาไปทุ่มหนึ่ง กลับบ้านมาประจำที่นะเข้าสู่ที่ปฏิบัติ ก็ฟังธรรมกันไป ลองนึกดูว่าถ้าช่วงเวลาเนี้ย2 ชั่วโมงตอนเช้า2 ชั่วโมงตอนค่ำ มันเป็นช่วงเวลาที่จิตใจมันก็สงบสุขได้เนี่ย แต่ถ้ามันขยายไปนะ ช่วงทำงานนะ9 โมงถึงทุ่มหนึ่งเนี่ย ขยายไปลองนึกดูว่า กิเลสนั้นมันจะไปขึ้นได้ตรงไหน นะคือถ้าเราอยู่กับความสงบกันเป็นปกติเนี่ย รู้เนื้อรู้ตัวกันเรื่อยๆนะถ้ามันมีอะไรนะหลุด นะสติมันเผลอไปเนี่ย กิเลสมันผุดขึ้นมาเนี่ยมันดึงไป มันจะรู้ตัวได้นะ เรียกว่าอยู่กับฟ้าความสงบไว้เนี่ยอานิสงส์มากมาย แต่ไม่อย่างนั้นในอีกมุมหนึ่งเนี่ยไปอยู่กันแต่กิเลสเนี่ยกว่าสติมันจะผุดกันนะโผล่กันมาแต่ละครั้งเนี่ย นานนะ นึกดูได้ว่าวันนี้เนี่ยรู้เนื้อรู้ตัวกันกี่ครั้งแล้วเนี่ย เอาแค่ว่าถ้านักปฏิบัตินะเอา มารู้ตัวอีกทีตอนค่ำเลยเนี่ย เรียกว่าใช้ความเพียรนะอย่าไปปล่อยจิตปล่อยใจ ไหลไปเรื่อยๆไม่ดีหรอก แต่ถ้าปล่อยกันอย่างนั้นเนี่ยก็ยาวเหมือนกันนะก็ต้องใช้ความเพียรในการปฏิบัติ ก็หมั่นทำความรู้สึกตัวนะมันก็เป็นพื้นฐาน นะรู้กายนะกายนี้เขาตั้งไว้อย่างไร มีความรู้สึกอย่างไร เย็นๆร้อนๆนะมีความสัมผัส ที่แข็งที่อ่อนมีความตึงๆมีความหย่อนๆก็รับรู้สภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นตรงหน้า แต่บางคนถนัดอานาปานสติเนี่ยมันก็ใช้ได้ตามอัธยาศัย แล้วก็เป็นกรรมฐานที่กลางๆนะสังเกตนะลมหายใจ มีสั้นมียาว เราจะเห็นว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่เคยเท่ากันหรอก แต่ถ้าไปทำให้มันเท่าเนี่ย เรากลับมาดูจิตใจตัวเองดีๆนะว่า ทำไมอยากไปทำให้มันเท่ากัน นะมันไม่มีอะไรเรียกว่าเที่ยงหรอกนะ เหตุปัจจัยทั้งนั้นบางที หรือว่ามากันเนี่ย บางคนยังไม่ได้พักนะมาปุ๊บก็นั่งปฏิบัติกัน เดินมาเหนื่อยๆเนี่ยสังเกตไหม ในลมหายใจมันถี่มันถี่ขึ้น ถี่ไปเรื่อยๆ เหตุปัจจัยทั้งนั้นนะ บางคนนะนั่งเพลินนะนั่งทำวัดมาใจสงบ ใจสบายนะมันก็หายใจไปธรรมดาของมัน นะเป็นเช่นนั้นนะ กายนี้ใจนี้มันก็เป็นเช่นนั้นของมันเนี่ย การปฏิบัติถ้ายอมรับได้อะไรเกิดขึ้น ก็ไม่ได้ไปยินดียินร้ายอะไรกับเขา เนี่ยก็ยอมรับได้ สุขก็สุขทุกข์ก็ทุกข์ ไม่ไปติดอยู่ทั้งสุขไม่ติดอยู่กับทั้งทุกข์ นะเขาจะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะ ใจผู้สังเกต จะเป็นอย่างไร มันไม่ได้มีความเป็นเรานะไอ้อาการรับรู้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นแค่สภาพธรรม ที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น เดี๋ยวมันก็ใช้สอนจิตสอนใจตัวเองได้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่มันก็เป็นแค่ภาษากระทบเท่านั้นเอง แต่ถ้ามันมีนะวิญญาณมันไม่ได้ไปตั้งอาศัยเนี่ยมันก็ไม่รู้ นะเหมือนนะเสียงแอร์เนี่ยมันมีอยู่ตลอดนะ แต่ถ้าวิญญาณมันไม่ได้ไปตั้ง นั้นมันมีมันก็เหมือนไม่มีนะธรรมดาถ้าเราไม่ได้ไปตั้งใจฟังมันเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้เองก็ตามเนี่ยมันมีกันอยู่ตลอด แต่เสียงสภาพแวดล้อมนะมันก็เป็นอย่างนั้นนะ จริงๆเสียงไม่ได้อยู่ข้างนอกนะเสียงอยู่ข้างใน นะอยู่ในระบบมันนี่แหละระบบประสาทมันนี่แหละ นะก็แต่คนเราไม่รู้สภาพธรรมตามจริง นะเที่ยวแสวงหาของภายนอกกันเนี่ยเอามาเป็นที่พึ่ง ซึ่งความจริงมันพึ่งไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้จับที่ถูกจุดนะ เรารู้เท่าทันกระบวนการเนี่ยจะเห็นว่า โลกทั้งโลกนะ ที่บอกว่ามันเป็นโลกเนี่ย เกิดขึ้นภายในกายในใจนี้ทั้งนั้น นะจะดับทุกข์มันก็ดับกันอยู่เนี่ยกายใจนี้ นะจะแสวงหาความสุขนะอันเป็นบรมสุขเนี่ย ก็ไม่ต้องไปแสวงหาภายนอกนะ ไปเที่ยวนะวิ่งกันภายนอกเนี่ยไม่จบหรอก จะเห็นว่าทั้งชีวิตนะดิ้นรนแสวงหากันมามากมายขนาดไหน มันก็ไม่เคยพอนะ เนี่ยเพราะว่ามันไม่ถูกเหตุนะมันจับไม่ถูกตัว ในเรื่องการปฏิบัติเนี่ย นะถ้าใคร เรียกว่า ชีวิตมันก็มีการก้าวเดินมาอยู่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย เคยได้ยินได้ฟังไหม เรียกว่า คนเราเนี่ย จะสนใจฟังเนี่ยมันต้องมีศรัทธากันก่อน แต่ส่วนใหญ่ก็เริ่มมาด้วยศรัทธาเนี่ยนะ มันเป็นธรรมมันเป็นเหตุปัจจัยนะ ก็เรียกว่าการบรรลุ อรหัตผลเนี่ยเรียกว่าเป็นที่สุดนะของการเดินทาง นะในการที่เรียกว่าเดินตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านเนี่ย นะก็ปลายทางนะพระพุทธองค์ท่านก็ตรัสว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรลอยๆนะ ทุกอย่างมันเป็นตามลำดับเป็นตามขั้นเป็นตามตอนกันทั้งนั้น ในแม้แต่การบรรลุธรรมเองก็ตามเนี่ย เส้นทางสู่การที่มันจะ พ้นจากกองทุกข์นะอยู่ให้ไกลจากกิเลส มันก็มีเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนของมันอยู่ นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะคนคนหนึ่งมันจะ เรียกว่าเลื่อนลอยมาเลยปุ๊บเอาไปกันเลยพ้นกันไปเลย มันไม่ใช่นะมันมีลำดับของมันอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เริ่มต้นด้วยศรัทธากันทั้งนั้น น่าจะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะศรัทธาเนี่ย นะศรัทธาแล้วนะ ถ้าใครคนหนึ่งเขามีศรัทธาเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำคือว่า นะเขาก็จะไปเข้าหา กับผู้ที่เป็นนะสัตบุรุษ หรือผู้ที่เขารู้แจ้งอริยสัจ 4นั่นเองเนี่ย เราได้ว่ามีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ย เรียกว่ามันไม่น้อยนะเรียกว่าเข้าไปหา ในพระพุทธเจ้า ก็ตอนนี้ก็เหลือเป็นเพียง พระธรรมคำสอนนะซึ่งก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะ ลองนึกดูว่าถ้าตรงนี้มันว่างไปเลยนะ พระสัทธรรมคำสอนไม่มี นะสัมมาทิฏฐิไม่มีบาปบุญคุณโทษไม่มีเรื่องเวรเรื่องกรรมไม่มีเนี่ย เรียกว่าโลกนี้เนี่ยมันจะไปกันยังไง เอาแค่ว่าดูเหตุการณ์ปัจจุบันเองก็ได้ ในขนาด พระสัทธรรมคำสอนนะเรื่องศีล5เองก็ยังอยู่ นะลองนึกดูว่ามันยังเดือดร้อนกันขนาดนี้เนี่ยลองคิดดูว่าถ้ามันไม่มีเลยนะ ก็เรียกว่านึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะไปกันขนาดไหน เพราะแต่ละวันเนี่ยมันยิ่งกูกันไม่กลับนะเรียกว่าจิตใจคนเราเนี่ย กิเลสมันเริ่มจะมีอำนาจกันมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยถ้าเราไม่ทันมันเนี่ยมันก็ไปตามนั้น นะเรียกว่าได้มีศรัทธาแล้วนะก็ย่อมเข้าหาสัตบุรุษเนี่ย เข้าหาแล้วเป็นอย่างไรล่ะ นะเข้าหาแล้วก็ไปใกล้ไปใกล้ท่าน ใกล้ท่านก็เงี่ยสดฟังและเงี่ยหูฟังไว้ก่อน นะลองดูซิว่าท่านจะพูดอะไร นะมันเป็นลำดับแบบนี้นะบางทีเนี่ย ศรัทธาเนี่ยมันไม่ได้เกิดกันง่ายๆนะ เนี่ยบางทีไม่ใช่ว่ามีศรัทธาแล้ว บางทีศรัทธาในทางที่มันยังไม่ได้ชอบประกอบด้วยธรรมเนี่ยมันก็มี ไม่ใช่ว่าศรัทธาแล้วมันจะนำไปสู่การพ้นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น เรียกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องเพาะบ่มกันอยู่นะศรัทธามันก็ไม่ได้เกิดลอยๆเหมือนกัน จริงๆแล้วศรัทธาก็มีอาหารของเขาอยู่ แล้วก็ ได้ยินได้ฟังทำแล้ว นะเข้าใจ ไม่เข้าใจนะอีกเรื่องนะ บางทีฟังธรรม บางเรื่องไม่เข้าใจ โดยเฉพาะนะเรื่อง อนัตตานะไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เรื่องไตรลักษณ์เองก็ตาม นั่นไม่เที่ยง ขันธ์ห้าไม่เที่ยงขันธ์ห้าเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา นะได้ยินได้ฟังธรรมไว้ก่อนนะในลำดับที่ท่านเล่าเนี่ย ไม่มีนะว่าเราต้องเข้าใจ นะเข้าใจแล้ว นะถ้านักปฏิบัติเนี่ยใครได้ยินได้ฟังธรรมเนี่ย เข้าใจแล้วเนี่ยลองดูก็ได้ ฟังธรรมเรื่องเดิมเลยนะ นี่อาตมาก็ฟังกันตั้งแต่ก่อนมาบวชเนี่ย มันก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่านะ ฟังธรรมเรื่องเดิมเนี่ยเรารอเวลาไปปฏิบัติไปเอามาฟังเรื่องเดิม เรียกว่าความเข้าใจนะมันก็แตกต่างกัน เรียกว่าปัญญามันพอกพูนขึ้นนะ ฟังเรื่องเดิมเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกนะมันจึงไม่เกี่ยวว่า เราได้ยินได้ฟังธรรมนั้นแล้วเนี่ยเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจก็เข้าใจนะมันก็เข้าใจตามภูมิจิตภูมิธรรมนะตอนนั้น ถ้าไม่เข้าใจนั่นก็ฟังไปก่อนนะมันไม่ได้บอกว่าไม่เข้าใจเราจะหยุดกัน เราได้ยินได้ฟังธรรมแล้วนะก็ทรงจำไว้ นะไม่มีนะเข้าใจแล้ว ไม่เข้าใจก็หยุด จำไว้ก่อนท่านบอกให้จำไว้ก่อนทรงจำไว้ เนี่ยเราทำวัดกันทุกวันนะ ทำวัดเช้าเนี่ย ก็จะมีบทที่เรียกว่าท่านก็ตรัสสอน กันอยู่บ่อยๆนะพระองค์ท่านตรัสอยู่บ่อยๆนะขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะท่านก็ตรัสอยู่บ่อยๆนะถ้าเด็กๆบางทีก็สวดมานะไม่รู้เนื้อความหรอก แต่มันจำไปเรื่อยๆเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย นะขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันเกิดประโยชน์นะการสวดมนต์มันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย จะเห็นว่ามันเป็นตามลำดับอยู่ฟังธรรมแล้วนะทรงจำไว้ ทรงจำไว้มันจึงใคร่ครวญพิจารณาได้ นะใคร่ครวญเนี่ยระหว่างวันมันก็พิจารณาไป บางทีนะไม่ได้ตั้งอกตั้งใจหรอกแต่มันเคยได้ยินมาแล้วเนี่ย เรียกว่าการฟังธรรมเนี่ยอานิสงส์มันมากนะ มันฝังไว้ในจิตใจแล้วเนี่ยบางทีมันไม่ต้องรู้เรื่อง กันณขนาดนั้นก็ได้นะ ได้ยินได้ฟังไปบางทีเอ๊ะมันไปเอ๊ะกันตอนที่มันเจอสถานการณ์จริงมันก็มี เรียกว่ามันประดับ ในจิตใจกันไว้ก่อนเนี่ย เหตุมันประจวบเหมาะมันพร้อมปัญญามันก็เกิดขึ้น เนาะถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะต่อยอดไปได้อะบางทีก็จะอ๋อเลยอ๋อ เป็นอย่างนั้นเป็นเช่นนั้นนะ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยผู้สังเกตเนี่ยผู้ที่มันพูดออกมาเนี่ย ก็ตามเหตุ ตามปัจจัยที่มันสั่งสมไว้ นะปราศจากนะว่างจากตัวตนเนี่ยความเป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา นะเมื่อ พิจารณาใคร่ครวญเนี่ยมันก็ตินะ หรือว่าปัญญาเนี่ยได้ยินได้ฟังนะ นำธรรมะนั้นมาพิจารณาเนี่ย ก็คิดนะมันก็ดีนะโยมมันไม่ใช่ว่ามันเสียหายอะไร มันดีกว่าเอาไปคิดเรื่องทางโลกนะคิดพิจารณาทางธรรมไว้ก่อนเนี่ย นะจิตมันก็เกาะอยู่กับอาจกระทำนะมันไม่ได้ไหลไปไหน นะคิดพิจารณาแล้วเนี่ยก็ธรรมที่ยินได้ฟังนะ มันก็ย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์โดยธรรมชาติ อันนี้สำคัญนะได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าฟังแล้วเชื่อเลยนะปักหลักไปเลย ปฏิบัติไปแล้วไม่ใช่ว่าเราเจออะไรนะ เอ๊ะสภาพธรรมอ๋อมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เชื่อไปเลยนะ ธรรมนั้นมันย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ นะให้มันลงอยู่ในไตรลักษณ์เนี่ยสำคัญ นะเพราะถ้ามันไม่ลงในไตรลักษณ์แล้วเนี่ยมันก็ไปนิ่งมันก็ไปแช่อยู่งั้น ยังเป็นอารมณ์ของสมถะอยู่ บางทีนะใจมันก็สงบนะสงบนิ่งอย่างนั้น ไม่อยากจะขยับไปไหนอยากจะแช่อยู่อย่างนั้น ก็ต่อยอดในทางปัญญาได้ใจสงบใจตั้งมั่นนะ มันก็จะเห็นนะว่าสภาพธรรมที่จิตใจเนี่ยมันคอยสังเกตเนี่ย มันจึงจำเป็นนะต้องกลับมารู้จิตรู้ใจด้วย ใจผู้รู้เนี่ยเป็นอย่างไร เพราะถ้ามันไม่รู้ตัวเองนะ มันไปรู้แต่อารมณ์นั้นเนี่ยมันก็จะเห็นว่าอารมณ์นั้นมันเที่ยงไปตลอด พอมันแวบกลับมาเนี่ย มันเหมือนจะหลุดจากอารมณ์นั้นได้ขนาดหนึ่งเนี่ย ทีนี้มันเริ่มจะสังเกตว่าเอา อ๋อหลุดจากได้นะหลุดจากอารมณ์นั้นได้ จะเห็นว่าไอ้ที่มันไปแช่อยู่บางทีก็เป็นอารมณ์สมาธิ บางทีก็ไม่รู้ตัวนะรู้สึกว่ามันก็สบายดี รู้สึกว่าว่างปราศจากกิเลสนะแต่ออกมาก็ดูว่ากิเลสมันยังมีอยู่ไหม ถ้ามีอยู่นะก็ถูกแล้วนะก็เป็นอารมณ์สมถะอารมณ์สมาธิไป ก็ใช้ปัญญาเหมือนกันนะ ต่อยอดกันนะอย่าไป เรียกว่า ใช้ให้มันครบถ้วนนะกำลังสมถะ ก็สำคัญไม่ใช่ว่ามาอยู่ดีนะ มาลงในวิปัสสนากันได้เลยนะซึ่งสิ่งนี้มันก็ตามอัธยาศัยนะต้องสำรวจจิตใจตัวเองดู ซึ่งรวมแล้วนะธรรมนั้นมันก็ย่อมทน ต่อการเพ่งพิสูจน์เนี่ยโดยเฉพาะที่มันน้อมลงในไตรลักษณ์เนี่ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ธรรมนั้นก็อนัตตานะผู้สังเกตธรรมนั้นก็อนัตตา เห็นเป็นลำดับขั้นตอนไปก่อนก็ได้นะตามอัธยาศัย บางคนนะเขาถนัดในเรื่องความไม่เที่ยง นะแปรเปลี่ยนกันอยู่ตลอดนะ อันนี้มันก็เห็นสังเกตกันได้ง่าย เพราะว่ามันก็แปรเปลี่ยนกันจริงๆนะมันทนอยู่ไม่ได้นะสภาพของความทุกข์ แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวตนนะจะสังเกตว่าที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะตามเหตุตามปัจจัยทั้งนั้น เหตุมีมันก็มีนะ เหตุหมดนะมันก็ไป นะเรียกว่าโลกนี้มันก็ว่างจากแก่นสารนะ ก็คือจะไปคาดหวังอะไรให้มันเที่ยงแท้นะมันไม่ได้ เหตุปัจจัยเนี่ยมันแปรเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา นะเมื่อธรรมนั้นเนี่ยที่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์เนี่ย นะแล้วนะเราเรียกว่าฝึกมาเนี่ยก็ค่อยๆใช้ปัญญาพิจารณาไป ต่อเนื่องนะสติปัญญาต้องฉับไวกันไว้ นะมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความเป็นทุกข์เห็นความเป็นอนัตตา ตามภูมิจิตภูมิธรรมนะ เมื่อเกิดเรียกว่าธรรมมันก็ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ในฉันทะ ก็ความพอใจในการประพฤติการปฏิบัติเนี่ยมันก็เกิด จะเห็นว่ามันก็ต่อเนื่องกันไป บางทีนะอยู่ กับทางโลกมานานๆนะมาเจอความสงบทางธรรมทั้งทีเนี่ย เอาธรรมะนั้นมีอยู่นี่หนทางในการประพฤติการปฏิบัติธรรมนั้นมีอยู่เนี่ย แต่ว่าใจมันก็ตื่นขึ้นมานะว่าเอ้า นะตอนแรกก็หลงคิดว่าโลกนี้เนี่ยมันมีทางเดียว วิ่งแสวงหาความสุขทางกามคุณ ลองปฏิบัติดูโยมนะ จะใช้หนทางในการพิสูจน์นี่แหละ คือถ้าเจอความสงบกันสักนิดนึงเนี่ย เรียกว่าบางคนนะมันพลิกกันเลยนะเอ้า มันมีการปฏิบัติอยู่ด้วยนี่ ชีวิตนี้มันไม่ได้อยู่กันแค่ว่าเราแสวงหาความสุข ทางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทางนี้เท่านั้นเนี่ยความสุขทางใจมันมีอยู่นะ โดยเฉพาะสุขที่มันไม่ต้องไปวิ่งแสวงหานะ ฉันทะมีนะความพึงพอใจมีเนี่ยอุตสาหะ ในความเพียรพยายามมันก็มีไป มันก็เกิดขึ้นมาเป็นลำดับ และมีความเพียรไปเนี่ยมันก็ต่อยอดกันไป แต่จะเห็นว่าเป็นลำดับนะ และสุดท้ายนะมันก็น้อมไปเนี่ยนะ สู่การรู้แจ้งอริยสัจเนี่ย นะก็จะเห็นว่า ธรรมนั้นก็สำคัญนะเป็นลำดับขั้นตอนกันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเลื่อนลอยนะ ซึ่งถ้าย้อนกลับมาดูนะเอ๊ะสงสัยไหมว่ามันเริ่มด้วยศรัทธานะ ศรัทธาเนี่ยแล้วถ้ากลับมาล่ะ อะไรเนี่ยเป็นเหตุที่ให้เกิดศรัทธา เอ๊ะสงสัยไหมเนี่ย นะมันจะสร้างเหตุอะไรได้ให้เกิดศรัทธาขึ้นมา ก็สุดท้ายกลับมาที่การฟังธรรม นั่นเองนะ ก็ดีได้ฟังเนี่ยสำคัญนะ ก็เรียกว่าใครที่มีศรัทธาเนี่ยก็เชื่อไว้เลยว่า ไม่ใช่ว่าเหตุปัจจัยมันเพิ่งมากันครั้งแรก เคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะมาจึงน้อมมา แต่จะเห็นว่าบางคนเนี่ย เขาสนใจเรื่องไหนเนี่ยเขาก็จะไปกับทางนั้น สนใจเรื่องโลกแล้วเขาก็ไปกับทางโลก เนี่ยเขาได้ยินได้ฟังธรรมไหมบางทีได้ยินนะแต่ไม่ได้สนใจ ก็เหตุปัจจัยมันก็เกื้อกูลกันแบบนี้นะ สุดท้ายแล้วนะเรื่องของศรัทธาเนี่ยที่มันเป็นจุดเริ่มต้น มันก็เป็นอะไรที่มันสามารถสร้างเหตุกันได้ เราได้ยินได้ฟังธรรมกันในทุกวันเนี่ยเช้าค่ำ เรียกว่ามันพอกพูนนะเหตุปัจจัยของศรัทธา ที่เหลือก็ต้องต่อยอดกันเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าศรัทธามาแล้ว แต่ไม่ได้ยินได้ฟัง ก็จบเหมือนกัน มีตัวอย่างนะโยมนะ เรียกว่าเจอพระพุทธเจ้า ทั้งทีนะ เดินผ่านกันตรงหน้าเนี่ยมีโอกาสสนทนากับท่านด้วย นะแต่ไม่ได้เลย เรียกว่าผ่านไปเลย เป็นอย่างนั้นนะเรียกว่าศรัทธายังไม่เกิด ก็เรียกว่าเป็นอุปกาชีวกนะเป็น เรียกว่าลองนึกดูแล้วกันว่า ตอนพระพุทธองค์ท่านตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ย กำลังจะเดินทางไป โปรดพระปัญจวัคคีย์เนี่ย ระหว่างทางที่เดินผ่านเนี่ย มี เรียกว่าชีวกท่านหนึ่งเนี่ยชื่อว่าอุปกะนะ ก็จึงเรียกว่าอุปกาชีวกเนี่ยท่านเดินผ่านมา ก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมบุรุษท่านนี้เนี่ย สมณะท่านนี้เนี่ยผิวพรรณผ่องใสมาก งดงามมากเนี่ยก็จึงเดินไปสนทนาดู นะถามพระพุทธเจ้าท่านมาเนี่ย ตรัสรู้แล้วก็เสวยวิมุตติสุขเนี่ย7 สัปดาห์ นะพิจารณาแล้วว่าจะไปโปรดใครดีนะก็ เรียกว่าจะไปโปรดพระปัญจวัคคีย์เนี่ยแต่ว่าระยะทางก็ไกล ก็ระหว่างเดินทางนั้นก็เจอนะ อุปการชีวกเนี่ยท่านก็ได้เข้ามาสนทนากับท่านอยู่ นะถามพระพุทธองค์ท่านเลยนะว่าเอ้า นี่ท่านนะผิวพรรณเนี่ยท่านผ่องใสยิ่งนักเลยเนี่ย หรือว่าท่านบวชที่ไหนเนี่ยใครเป็นอาจารย์ของท่าน นะพระพุทธองค์ท่านก็ตอบตามจริงนะตามธรรมดาของท่าน ก็ท่านเนี่ยก็ ไม่ได้มีอาจารย์ที่ไหนหรอกไม่ได้มีอุปัชฌาย์อาจารย์ นะท่านก็ตรัสรู้เองนะ หรือว่าตรัสรู้เองโดยชอบของท่านเนี่ยท่านก็ตอบไปเนื้อความประมาณนี้ อุปการชีวกเนี่ย ก็ได้ฟังแล้วเนี่ยก็ ส่หัว คือส่หัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขยายความนะว่า มันเป็นกิริยามารยาทอะไรของเขาหรือเปล่าอาจจะ ดีไม่ดี นะอาจจะเป็นขนบธรรมเนียมอะไรเขา ส่หัวแลบลิ้นแล้วก็เดินจากไปเนี่ยเรื่องราวจบกันเท่านี้ ไม่ได้ยินได้ฟังนะพระธรรมเนี่ยเรียกว่าอยู่กันตรงหน้าแล้วเนี่ยแต่ก็เดินผ่านไป ลองนึกดูว่า นะศรัทธานะสำคัญนะ แต่เหตุที่ทำให้เกิดศรัทธาเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันการได้ยินพระสัทธรรมเนี่ย หรือว่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะเราได้ยินได้ฟังธรรมกันทุกวันเนี่ย โดยเฉพาะธรรมนั้นเนี่ยมันนำไปต่อยอด ในการประพฤติการปฏิบัติได้เนี่ย มันยิ่งได้รับอานิสงส์มากขึ้นไปอีกนะเพราะว่า เนี่ยมันแจ้งแก่ใจนะปัญญามันไม่ได้จบแค่ว่าเราได้ยินได้ฟัง นะนำมาใคร่ครวญพิจารณา สุดท้ายมันก็นำมาสู่การภาวนาเนี่ย เป็นปัญญาที่มันเกิดจากการเจอประสบการณ์ตรงเนี่ย จิตใจเรียนรู้โดยตรง ก็เรียกว่ามันเจอเองนะมันก็เจอจังๆเนี่ยจะทุกข์ก็ตามจะสุขก็ตาม แม้แต่เรื่องของทุกข์เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญญาได้ ก็คือว่าเห็นแล้วว่าอะไรเป็นทุกข์เห็นแล้วว่าอะไรเป็นโทษ แม้แต่สุขเองเนี่ยถ้าไม่มีปัญญาเนี่ยมันก็ไหลเพลินไปได้ เนี่ยมันก็ไหลเพลินไปแช่อยู่กับความสุขเนี่ยเหมือนที่ คนส่วนใหญ่ชาวโลกเนี่ยเขาวิ่งกันอยู่เนี่ยวิ่งหาความสุขทางกามคุณเนี่ย สุดท้ายมันก็ไม่เคยพอนะ นั่นเป็นธรรมดาเป็นอย่างนั้น ก็เรียกว่าเป็นเหตุปัจจัยแล้วกันว่าธรรมะ ในหนทางสู่การ เรียกว่าไกลจากความทุกข์มันก็มีเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนมันอยู่ นะก็ตามที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้นะก็วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะก็นำธรรมะมาแบ่งปัน แค่ว่าเราลึกไว้ได้ยินได้ฟังธรรมเนี่ยประโยชน์ก็มาก ที่เหลือก็ต่อยอดนะการประพฤติการปฏิบัติ นะโดยเฉพาะการภาวนาเนี่ยหรือว่ามันก็เข้าไปสู่จิตสู่ใจนะ ใจเกิดปัญญานะมันก็ไม่ไปจับทุกข์ขึ้นมาอีก นะทุกข์ไม่ไปจับเนี่ยมันก็ไม่มีที่ตั้งมันก็ไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนเหมือนกัน